สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จ้ำจะมารีวิววิธีแก้มดดำในกระถางนะคะ ช่วงหน้าร้อน มันจะมีแบบเอ่อมดดำในกระถางเนี่ยนะคะ ช่วงหน้าร้อนคืออากาศมันร้อนมาก แล้วก็มดดำเขาก็ มานะ อาศัยอยู่ ใน กระถางดำ เมื่อกี้ตั้มก็เพิ่งลดไปกระถางนี้นะคะ คราวนี้ตั้มก็เลยเออนึกได้เดี๋ยวมาอัด วิธีการทำรักษาง่ายๆนะคะ ให้ดู เพื่อให้ต้นไม้เราเนี่ยสวยงามนะคะ ตอนนี้ก็คือมดดำตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ มันจะเดี๋ยวตั้มหา ให้ดูว่ามดดำแบบไหน มดดำตัวใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นกล้วยไม้ตั้มแล้วก็มดดำตัวเล็กๆ มันวิ่งไปไหนล่ะมันจะขึ้นเนี่ยค่ะ มันวิ่งเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันวิ่งเร็วมากเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะอาศัยอยู่ ตามใบไม้เรานะคะ ก็คือรังมันเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนี่นะคะ เนี่ยมันขึ้น กระถางต้นไม้ตั้มก็คือตั้มดูแล้วมันขึ้นต้นอัลโบตั้มทั้งสองกระถางนะคะ แต่ต้นอื่นๆเนี่ยตั้มก็จัดการหมดแล้ว แล้วก็ในส่วนของฟิโลสเปนเดตมันก็ขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ตั้มจะมีสูตรง่ายๆนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย ทุกครัวเรือนต้องมีอยู่แล้วนะคะ สูตรของตั้มเนี่ยก็ใช้ง่ายๆเลย นี่ ก็มีส่วน ประกอบก็คือมีน้ำเปล่านะคะ นี่เป็นน้ำเปล่าแล้วก็น้ำยาซันไลต์นะคะ แค่นี้เอง แล้วก็ไม้สำหรับคนนะคะ เดี๋ยวต้องเติม เยอะๆกว่านี้หน่อย เพื่อนๆก็แค่เอาน้ำยาซันไลต์เนี่ย ทุกบ้านเนี่ยต้องมีไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับล้างจาน อันนี้ตั้มก็จะทำให้ดูเลยแบบคลิปไม่ได้ตัดต่อนะคะ ก็ใส่ไปพอประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไม้เนี่ย คนๆน้ำยาซันไลต์นะคะ แก้วหนึ่งเนี่ยต่อกระถางหนึ่งนะคะ ที่ตั้มใช้ ตั้มก็จะคนๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องให้เขาเกิดฟองมากนะคะ แต่ขอให้ตัวน้ำยาซันไลต์เหลืองๆเนี่ยละลายไปกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตั้มก็จะเอามา นี่นะคะตั้มถือมา เอามาลด นี่ เอามาลดตั้งแต่เสาค้ำไม้เลย แล้วก็ บริเวณรอบกระถางรอบต้นนะคะ ของกระถางอัลโบ นี่ค่ะ ก็รดไว้อย่างเงี้ยไว้ประมาณสองวัน นะคะ ก็คือยังไม่ต้องรดน้ำเปล่าอย่างอื่น ก็คือต้นอัลโบของตั้ม ต้นรักของตั้มเลยนะคะ พอดีมดดำมันขึ้น พอดีต้นใหญ่เนี่ยตั้มต้นเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นใบขาวๆ ขาวเผือกเนี่ยทั้งใบเนี่ย มันขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าตั้มทำรดละ แล้วตั้มก็นึกได้ว่าต้องอัดคลิปให้เพื่อนๆที่ เจอปัญหามดดำในกระถางช่วงหน้าร้อนเนี่ยทำก็ทำวิธีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่งเดี๋ยวต้องเติมน้ำก่อน ก็ ใส่น้ำมา แล้วก็ใส่ ในส่วนของน้ำยาซันไลลงไป ก็กะกะเอานะคะเพื่อนๆ ประมาณฝาสองฝา แล้วก็คนคนคนแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวต้นไม้เราตายนะคะ เพราะว่าตั้มลองได้ทดลองทำมาแล้ว หลายกระถางนะคะ ก็คือดูแลมาเรื่อยๆ แล้วก็ก็ลืมไปว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นทริคดีๆ ไม่ต้องไปพ่นใบพ่นอะไรยุ่งยากนะคะ เพราะว่ากระถางมดดำเนี่ยมันชอบขึ้นกระถางต้นไม้เรานะคะ อันนี้ตั้มก็ ลด ไปเลย ลดตั้งแต่เสาค้ำมันจะได้ไม่ต้องขึ้นมา ก็เทไปลาดๆรอบๆต้น แค่นี้เอง เพราะต้องมองว่าไอ้ซันไลอ่ะมันมีกลิ่นของน้ำยาซันไลแล้วมันมีเคมีนิดหน่อย นะคะ ขนาดล้างจานเราเนี่ยก็ยังปลอดภัย เพราะว่าเราก็กินแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าก็ปลอดภัย พอเราเอา ทำแบบเนี้ยตามสังเกตดูมดดำในกระถางมันหนีหายไปแล้วมันก็ ตายอยู่ในกระถางหรือว่ามัน ยกรังหายไปนะคะ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาง่ายๆนะคะ ที่ตั้มใช้ดูแลสวนต้นไม้ตั้มทั้งหมดเลย ก็เอา ทริคดีๆมาฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝาก กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ หรือคอมเมนต์ดีๆมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ว่าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย ตั้มจะได้แนะนำวิธีการดูแลต้นไม้ง่ายๆให้เพื่อนๆนะคะ เราก็จะได้มีต้นไม้เนี่ยสวยๆของเรานะคะนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโรงเรือนช่วงบ่ายของตั้มนะคะ ก็มีความสุขในการดูแลไม้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ตั้มก็ มีทริคดีๆลาไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ